วันนี้มีอะไรมาเล่า
เพราะสิ่งดี ๆ ที่ได้อ่านมา ควรค่าแก่การแบ่งปัน
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับไอเอง นิชนันท์ศักดิ์สิทธิ์ชัย วันนี้เราจะมาชวนทุกคนสำรวจเทรนด์จากหนังสือที่มีชื่อว่า Future Trends Ahead 2025 ที่จัดทำโดย SCBX ค่ะ โดยใน chapter นี้จะเป็น chapter ที่ 6 ที่เราจะมาพูดถึงเรื่อง Sustainability กัน Sustainability หรือความยั่งยืน เป็นคำที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆในช่วงปีหลังๆ แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าความหมายจริงๆของคำนี้คืออะไร ในปี 1980 บรอนแลนด์ได้ให้คำนิยามไว้ว่ามันคือ
การพัฒนาที่สามารถตอบสนองความต้องการของคนรุ่นปัจจุบัน โดยไม่ลดรอนความสามารถในการตอบสนองคนรุ่นหลัง
เป้าหมายสำคัญของแนวคิดนี้คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเน้นความสมดุลระหว่างทั้งสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็เศรษฐกิจ แทนที่จะมุ่งเน้นแต่การเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้เทรนด์เรื่อง Sustainability เนี่ยกำลังไปในทิศทางที่มันจะกลายเป็นกฎหมายให้แต่ละองค์กรต้องปฏิบัติตาม คล้ายกับตอนที่ PDPA ถูกบังคับใช้จนพวกเราทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวในทันที ด้านความยั่งยืนก็มีแนวโน้มจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ โดยในประเทศไทยเองก็มีกฎหมายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ออกมาบ้างแล้วด้วยนะคะ เช่นภาษีความหวานที่เก็บภาษีกับเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ถูกบังคับใช้ในปี 2560 ภาษีคาร์บอนก็กำลังเริ่มค่อยๆบังคับใช้ แล้วก็ยังมีภาษีพลาสติกก็เป็นสิ่งที่ประเทศเรากำลังผลักดันกันอยู่ค่ะ ซึ่งแนวโน้มเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า Sustainability มันจะกลายเป็นเรื่องที่พวกเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วค่ะ โดยสาเหตุก็มาจากแรงกดดันหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการที่ประเทศไทยได้ประกาศเป้าหมายไปแล้วในการประชุม COP เราจะเป็นประเทศที่ปลอดคาร์บอนในปี 2025 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2065 รวมทั้งยังต้องเจอกับมาตรการจากยุโรปที่ทำให้สินค้านำเข้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงต้องจ่ายคาร์บอนเพิ่มเติม แถมยังเจอกับวิกฤตการณ์สภาพภูมิอากาศอีกต่างหาก รู้ไหมคะว่าตอนนี้สหประชาชาติได้ประกาศแล้วว่าพวกเราได้เข้าสู่ยุคโลกเดือดเป็นขั้นกว่าของโลกร้อนอีกนะคะ โดยคาดว่าในปี 2050 คนกว่า 75% จะเจอกับภัยแล้ง และกว่า 40% ของพื้นที่โลกจะแปรสภาพเป็นทะเลทราย ส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายพันล้านคนเลยค่ะ และปัจจัยสุดท้ายก็เกิดจากผู้บริโภคอย่างเราๆนั่นเองที่ให้ความสนใจด้านความยั่งยืนเพิ่มขึ้น ในปี 2023 พบกลุ่ม Eco Active หรือผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมถึง 22%
แต่ว่าจะให้ซื้อสินค้าพวกนี้จริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะมีราคาแพงอยู่นะคะ
นี่เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของผู้บริโภคในแถบเอเชีย ดังนั้นถ้าหากบริษัทสามารถลดต้นทุนให้สินค้าที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนเนี่ยมีราคาใกล้เคียงกับสินค้าทั่วไปได้ เราคิดว่าก็จะมีโอกาสครองตลาดได้มากขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งการที่ Sustainability กำลังจะกลายเป็นกฎหมาย ไม่ได้แค่บังคับให้บริษัทต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเท่านั้นนะคะ แต่มันยังส่งผลให้บริษัทที่เคยใช้ความยั่งยืนเป็นจุดขาย ต้องคิดหากลยุทธ์ใหม่ๆ เพราะเมื่อเรื่องนี้กลายเป็นมาตรฐานที่ทุกคนต้องทำแล้ว ความแตกต่างที่เราเคยมีก็จะหายไปค่ะ โดยไอเดียของบริษัทที่เริ่มปรับตัวเข้าสู่ความยั่งยืนก็มีหลายตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะ บริษัทแรกคือบริษัท Unilever กับโครงการ Clean Future ที่เปลี่ยนกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์ให้ใช้แหล่งพลังงานหมุนเวียนหรือแหล่งพลังงานรีไซเคิลแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล เพื่อจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็ยังมีบริษัท Lululemon แบรนด์ผลิตเสื้อผ้าโยคะ
หายใจเข้า หายใจออก
ที่ไม่ทำแต่เพียงขายสินค้า แต่ยังเน้นการส่งเสริมทั้งสุขภาพร่างกายและก็จิตใจ โดยเริ่มจัดกิจกรรมให้คนมาออกกำลังกายและเคลื่อนไหวร่วมกันมากขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความรู้สึกความเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะ บริษัทใหญ่ๆ อย่าง Nestle Unilever Salesforce หรือ Coca-Cola ก็พากันสนับสนุนโครงการฟื้นฟูธรรมชาติอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความชัดเจนในนโยบายการลงทุน แล้วก็แสดงความมุ่งมั่นในการรักษาสิ่งแวดล้อมของบริษัทตัวเองค่ะ โดยเขาทำนายกันว่าจะมีโครงการฟื้นฟูธรรมชาติออกมาอีกเยอะเลย พวกเราจับตามองกันให้ดีนะคะ อีกแนวหนึ่งคือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิต เช่นบริษัท Walmart เขาใช้รถตู้ไฟฟ้าสำหรับการจัดส่งสินค้า หรือบริษัท Climate Works ที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อดักจับคาร์บอนในอากาศเอาไปใช้ในอุตสาหกรรม เก็บไว้ใต้ดินหรือว่าเอาไปทำเป็นแร่ธาตุด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าความยั่งยืนมันไม่ได้จำกัดแค่ที่สิ่งแวดล้อม แต่ยังครอบคลุมถึงสภาพสังคมด้วย โดยในเอกสารนี้เขาทำนายว่ามุมมองเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยจะขยายขอบเขตไปครอบคลุมมิติอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องเพศ เช่นเรื่องเชื้อชาติ อายุ ความสามารถ สถานะทางเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา และอื่นๆ ทุกคนลองคิดถึงภาพผู้สูงอายุที่ต้องทำงานในยุคดิจิทัล หรือคนพิการที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงองค์กร หรือแม้กระทั่งผู้คนจากวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อยที่ต้องเผชิญกับอคติ เราจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำเพื่อสร้างพื้นที่ที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงโอกาสในแบบที่เหมาะสมกับตัวเองได้ยังไง โดยไอเดียของบริษัทที่พยายามทำในเรื่องนี้ เช่น IBM เขาทำโครงการชื่อ Skill Build ที่ทำสื่อออนไลน์ให้คนเข้าถึงสื่อได้ฟรี เพื่อจะสอน skill ที่จำเป็นจะต้องใช้ในปัจจุบันอย่างเช่นเรื่อง AI หรือ UX UI Scotiabank ก็เป็นธนาคารที่น่าสนใจค่ะ เขาจัดการประชุมชื่อ Ally Shops ที่ส่งเสริมให้พนักงานได้เรียนรู้วิธีการเป็นพันธมิตรที่ดีทั้งต่อกันเอง ต่อลูกค้า แล้วก็ต่อชุมชนหลากหลายที่ธนาคารให้บริการอยู่ เหล่านี้เนี่ยเรียกว่านโยบาย DEI ซึ่งมาจากคำว่า Diversity, Equity and Inclusion โดยมีหลายบริษัทเขามองว่าการผ่อนปรนมาตรการ DEI ต่างหาก ถึงจะเป็นการทำให้สภาพแวดล้อมการทำงานเป็นมิตรกว่าทุกคนมากกว่าเดิม ทุกคนทายออกกันไหมคะว่าบริษัทใดมีแนวคิดแบบนี้ บริษัทนั้นก็คือ SpaceX ของคุณอีลอน มัสก์นั่นเองค่ะ เขามองว่า DEI เนี่ยเป็นแค่คำเรียกหนึ่งของการเหยียดเชื้อชาติ โดยถ้าจะหยุดการแบ่งแยกในออฟฟิศจริงๆ บริษัทควรจะกำจัดนโยบายนี้ออกไปซะค่ะ บริษัทอื่นๆก็มีนะคะ อย่างเช่น Amazon เมื่อก่อนในหน้าเว็บของเขาเนี่ยจะแยกให้เห็นเป็นชัดๆเลยว่าเขาให้คุณค่ากันในเรื่องใด เช่นเรื่องความเสมอภาคของคนผิวดำ เรื่องสิทธิของกลุ่ม LGBTQ+ แต่ตอนนี้เนี่ยเขายุบทุกอย่างเหลือย่อหน้าเดียวที่สรุปใจความได้ว่า
อเมซอนเชื่อในการสร้างความหลากหลาย และการมีส่วนร่วมในบริษัท ซึ่งการเลือกปฏิบัติเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
บริษัท Meta เองก็มองว่า DEI เป็นการให้สิทธิพิเศษเฉพาะกับบางกลุ่ม ดังนั้นเขาจึงหันมาโฟกัสที่ประเด็นการเข้าถึงและการมีส่วนร่วม แทนการเพิ่มความหลากหลายในการเฟ้นหาพนักงานที่เป็นชนกลุ่มน้อยค่ะ ก่อนจะจบ episode นี้ เรามาขอย้ำ Key Takeaway ด้วยเสียงอันก้องกังวานให้ทุกคนฟังอีกทีนะคะ ขอย้ำอีกทีว่าความยั่งยืนจะไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป เพราะกลไกธุรกิจและค่านิยมของผู้บริโภคกำลังเปลี่ยนไป ดังนั้นการนำกลยุทธ์หรือเทคโนโลยีมาสร้างความยั่งยืนในห่วงโซ่คุณค่าและกระบวนการผลิต จะไม่เพียงแค่ทำให้บริษัทเติบโต แต่ยังช่วยขับเคลื่อนสังคมและโลกไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ